โอเคครับคนดูคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับคนดูตามชื่อคลิปตามปกคลิปเลยคือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเล่น Roblox หรือแบบเริ่มเล่น blox fruits ใหม่ๆนะจะต้องเล่นแบบว่า shift lock นะทุกคนเนี่ยแบบเนี้ย shift lock อ่ะคือเขาจะไม่เล่นแบบไอ้แบบว่าเมาส์คลิกขวาค้างแบบนี้กันนะทุกคนส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันแบบ shift lock อ่ะซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่าเล่นแบบ shift lock เนี่ยตั้งแต่แรกนะทุกคนมีช่วงหนึ่งมั้งที่ผมอยู่ๆก็เปลี่ยนไปใช้แบบว่าแบบนี้นะทุกคนแบบว่า no shift lock นะทุกคนกลายเป็นว่าแบบว่า no shift lock เนี่ยมันดีกว่านะทุกคนแต่ว่าแบบ shift lock นี่ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนคือข้อดีมันต่างกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้นะพี่ก็จะมาเล่นแบบ shift lock นั่นเองนะครับคนดูโหคิดถึงสมัยก่อนเลยอ่ะคือแบบว่าต้องแบบว่าเล่นแบบ shift lock อ่ะเอาเป็นว่าฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ถึง300ไลค์ด้วยแล้วกันนะแล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งด้วยกดทุกอย่างยกเว้น dislike กับ report นะคลิปนี้300ไลค์นะเว้ยขอคนละ1ไลค์จริงๆเลยคนดู 1,000 คนต้องถึง300ไลค์อ่ะเอาง่ายๆเลยไม่ถึงนี่คือแบบงอนโกจริงด้วยแค่นั้นแหละแต่คลิปนี้นี่อิสระอย่างหนึ่งนะครับคือผมจะเล่นดาบอะไรก็ได้เล่นของอะไรก็ได้นะครับคนดูเพราะฉะนั้นก็ชิวๆแล้วกันนะทุกคนผมว่าจะเล่นผลประตูเลยแล้วก็ส่วนดาบเดี๋ยวผมว่าขอเล่นโกงๆเลยแล้วกันสมอเรือไหมแต่ถ้าเกิดตายเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนแล้วกันถ้าเบื่อก็เปลี่ยนตามนั้นแหละนะทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตาร้านพี่กันด้วยก่อนจะไปดูพี่ล่าค่าหัวด้วย shift lock นะครับตอนนี้นะพี่ก็อยู่ในหน้าร้าน PerKunGz Shop นะก็เป็นร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะมีทุกอย่างนะไก่ตัน6หมัดดาบคู่โมจิตื่นแล้วก็ไก่ตันเผ่า V4 ขั้น10ทุกเผ่าเนี่ยราคาแค่189 บาทเองนะทุกคนตอนนี้พี่เติมของให้แล้วนะครับคนดูแล้วก็ไก่ตัน7หมัดสมอดาบคู่การันตี V4 tier 10เนี่ยสุ่มเผ่านะราคา299 บาทนะมาซื้อกันได้แล้วก็สินค้าเพิ่มเติมกดตรงนี้แล้วกดตรงนี้แล้วเลื่อนลงนะทุกคนทุกคนก็จะเจอเผ่าไซบอกกับเผ่ากูนะแล้วก็นี่นะครับเป็นสินค้ามาใหม่นะทุกคนก็อ่านเอานะเป็นการ1-1กับผมนั่นเองนะในราคา99 บาทนะทุกคนสามารถสู้ได้3รอบนะ3กับ3แล้วก็ถ้าเกิดกดซื้อเนี่ยคุณก็จะได้รหัสไก่ตันไปด้วยนะทุกคนเป็นของใหม่นะทุกคนลองมาซื้อกันได้ได้1-1กับผมด้วยก็ใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะพี่ปักหมุดไปแล้วเฮ้ย 30M เลยเหรอเพ่มันมาแล้วครับคนดูเซิร์ฟนี้โคตรตึงแถม ping ดีด้วยแล้วผมต้องเล่นแบบ shift lock อาจจะถึงความชิบหายได้นะทุกคนเพราะว่าผมไม่มีความถนัดเอาสักเลยเดี๋ยวรอดูว่ามันจะได้สู้ไหมนะเซิร์ฟนี้ 30M เลยนะเว้ยมาดิอยากเจอว่ะออกมาออกมาออกมาเฮ้ยมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันเผาตื่นอยู่อะทุกคน เย้ยไม่ถนัดเลยว่ะทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนแค่ให้กำลังใจพี่ฟึบ โอ้โหเล่นของโกงด้วย นี่ไงนี่ไงเอาไม่โดน ไม่ถนัดจริง เย้ยของโคตรโกงอ่ะ แล้วมันเล่นผลประตูได้ไง ไม่ถนัดเลยโอ้ย รู้สึกถึงความพ่ายแพ้ ผมจะเผลอกดชิปออกตลอดเลยแม่งไม่ไหวว่ะเปลี่ยนดาบแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้จริงเอาก่อนไทเดนแล้วก็ผลสายฟ้าเลยแล้วกันนะมา อันนี้ต้องไม่แพ้ มาแล้วมาแล้ว โดนกู มาดิมาดิเฮ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โอ้โหคอมโบที่อะไรของมันวะ มาดิ มาดิ ว้าวออกทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เฮ้ยมาจากไหนวะเอาโดน โดนเองซะดิ โดนเองซะดิ จะตายครับทุกคนจะตายจะตายผมเห็นอยู่ ไปไหนซะละอย่าหนีนะอย่าทรงหนีนะขอร้องขอร้องเลย ขอร้องเลยขอร้องเลย สวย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 จัดต้องรีบออกก่อนครับโอเค โอเคมากโอเคมาก ก็ทำไมผมไม่ใช้ผลสายฟ้าวะโอ้กูโง่อีกแก เจนเจน เป็นยากมากเลยทำไมผมดูจริงจังกว่าเดิมวะแม่งเอ้ยมันเจอคนตึงมากๆเลยว่ะ ผมว่าน่าจะง่ายกว่านี้ถ้าผม กูเกลียดว่ะ รำคาญจัดเลย แอดมินมันทำอะไรของมันวะโอ้ผมตายเลยแม่ง โอ้ยหงุดหงิดเล่นแล้วก็หงุดหงิดอ่ะทุกคนโอ้โหกดไลค์ให้หน่อยดิตายรัวๆเนี่ยเดี๋ยวผมสู้มันรอบสุดท้ายพอแล้วรอบสุดท้ายกูจะเอาค่าหัวมันคืนให้ได้เลย สัญญา อย่าลูกผู้ชายเลย นี่ไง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  โอ้ย โคตรเกลียดอะโคตรเกลียด skill มันมากอะ เอาโดนดิอันนี้ก็โดนดิ ความรู้สึกผมตอนนี้คือลำบากมาก โดนสักทีนี่ไงนี่ไง เอาไปเซิร์ฟไปก่อนแล้วกันเฮ้ยหลบหลบหลบใจเย็นใจเย็น โอ้โหมันมองยากมากเลยครับ จุกได้ เค เฮ้ยโดนโดนเฮ้ยจุกจุกจุกโอ้โหได้จัดได้จัด มาจัดมาจัดรอบนี้รอบนี้มาอยู่นะ ไม่มาแล้วว่ะไม่มาแล้วว่ะ มันไม่ค่อยได้เรื่องเลยว่ะ โอ้ยทำไมมันว้าบ่อยจังเลยทุกคนผมไม่เข้าใจผลประตูเนี่ย โอ้โห เปิดได้บ่อยเกินไปไหมวะ เนี่ยมันเปิดอีกแล้วอะไรอะมันเพิ่งปิดไปไม่ใช่หรอครับคนดู ผมโดนอีกแล้วอะ เคยังรอดอยู่ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ยมันเปิดประตูโคตรรัว ผมกลัวไปหมดแล้วเนี่ย โดน กูรอบแล้ว กูพูดไม่รู้เรื่องแล้วรอบสุดท้ายกูได้เฉยแค่นี้กูก็ดีใจแล้วรู้ไหมมันเล่นลำบากขนาดไหนโอ้โหคนดูขอบคุณพลังคนดูที่กดไลค์ด้วยนะครับผมโอ้โหโคตรดีใจเลยหยุดเดี๋ยวนี้นะร้าน Robux ที่มึงต้องเติมน่ะมีอยู่ร้านเดียวเว้ยมารุช็อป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 มารุช็อปร้านบริการเติม Robux ระบบ ID บวก pass และแบบกลุ่มและยังรับกดผลกด game pass map ต่างๆอีกด้วยนะและยังมีขายรหัสไก่ตัน map Blox Fruits และ King Legacy อีกด้วยแถมยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วยทั้ง ROV Free Fire PUBG ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ อะไรอยู่ข้างหลังอะไรอยู่ข้างหลังผม <laughs> กูเล่นดาบคู่ก็ได้มาไม่ได้เล่นนานแล้ว เจ้าใช่ไหมเจ้าใช่ไหมเอ้าไม่โดนได้ไง นี่ไงโอ้โหผลบากี้แล้วให้ผมเปลี่ยนดาบเพื่ออะไรเนี่ยคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะเว้ยเอานี่ไปกินเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดใหญ่ไฟกระพริบไง หมดแล้วก็ถอยอ่อนดี โอ้โหตีไม่เข้าครับ นี่ไงส่งไปไม่ถึง นี่โดนไปดิ เฮ้ยหลบหลบกูหลบก่อน ไม่ได้แดกนะนี่ส่งไปสะกิดก่อนเลย เอาโดนเรียบร้อยหัวแตกครับนิ่ม เกือบไปแล้วแม่งไม่ได้ใช้ดาบเลยรู้สึกเล่นลำบากมากเลยครับผมไม่ถนัดเลย ดูแชทก่อน เดี๋ยวไม่มีอะไรนึกว่าจะโดนด่า ไอ้หนูเอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ เนี่ย พิมพ์ภาษาอะไรไม่รู้เรื่องกูเปิดเผาแล้วมา คราวนี้ของกูแรงทุกอย่างเอาเรียบร้อยนะแบบนี้ นิ่มเลยอะแบบนี้กินนิ่มเลย <laughs> กินนิ่มดีแบบนี้เป็นไก่อะครับทุกคนไม่ค่อยตึงแต่แบบนี้ก็ดีหน่อยถ้าแบบเมื่อกี้นี้ก็ตึงเกินกูเสียไปตั้ง2รอบค่าหัวนะกูเซิร์ฟนี้ค่าหัวตึงมากครับอุ้ย ping ดี ping ดีด้วยมาโอเคผมจะเล่นเซตนี้แหละนะทุกคนจัดไปครับผมดาบคู่นี่น่าจะเหมาะได้แหละได้อยู่แล้วปลอบใจตัวเองนะทุกคน คือผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเล่น Shift Lock มานี่รู้สึกว่าตัวเองกากขึ้นเยอะเลยนะทุกคนกากแบบมากเลยอะเอ้าโดนใครวะเนี่ย ชิบหายแล้วกูติดอะไรวะเนี่ย โอ้ยเกือบโดนกูไอ้บ้า เอาไปกินก่อนสวยสวย เจาะประเด็นไปโอ้ยเจาะประเด็นไม่โดนว่ะทุกคน เล็งแม่นๆอ้ายยาเกือบแล้ว ตรงนี้น่าจะเล่นของโกงกว่านี้ครับทุกคน โดนสะกิดโดนครับสะกิดไข่โดนโอ้โหโดน2รอบด้วยไข่แตกดิ15แล้วแล้วตัวอะไรมันลอยอยู่บนหัวผมเมื่อกี้นี้ เอาว้าไปแล้ว ลำบากมากครับ เอาหนีเฉยเฮ้ยนี่ขนาดกูเล่น shift lock อะยังกระโดดหนีอะกระโดดเป็นจิงโจ้เลยฮัลโหลไหวไหมเนี่ยพี่ไหวไหมเนี่ยเอ้าเฮ้ย พี่จะยุ่งทำไม อย่า ให้ผมได้เผาตื่นอย่าให้ผมได้เผาตื่นบอกเลยผมขอเอาคืนนะผมเอาคืนนะแล้วผมเอาหนักด้วย นี่ไง แล้วทำไมเลือดกูลดเยอะขนาดนี้มันไม่ถูกนะเนี่ย โอ้โหแม่งวิ่ง แหลกมาก เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเฮ้ย กูขอเน้นๆ เอ้าโอ้โหเรือไปทำไมเขาติงหมานั่นแหละหัวแตก มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับไปเอาอีก เอา นี่ไงสวยผลประตูตัวเดิมมะเนี่ย โอ้ย เฮ้ยระวังตายเองนะระวังตายเองนะเอาระวังตายเองเรียบร้อยผมบอกแล้วสายฟ้าผมช็อตแรงนะเว้ยก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะก็ถือว่ามาชิวๆอยู่หรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ก็เล่นลำบากมากนะสำหรับ Shift Lock เนี่ยใครที่เล่น Shift Lock ในคอมได้นี่ผมก็ถือว่าเก่งนะทุกคนแต่มันก็แล้วแต่ความถนัดของคนแหละผมถนัดแบบไม่ Shift Lock ไงก็ใครถนัดแบบไหนก็อย่าลืมไปซื้อแกตาร้านพี่ด้วยแล้วกันถึงมันจะไม่เกี่ยวกันก็ตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยคลิปนี้300ไลค์นะครับจุ๊บ
ตอนที่พวกมึงกำลังนอนกูตั้งขึ้นมากองแล้ว พวกที่เป็นเฟซจนปลอมเรื่องนี้กูไม่มองแล้ว มึงมัวแต่ช้ากูไม่รอ Nobody gonna pay เพราะคนรอแหละโดนด้วยแค่ไม่ใช่พ่อแม่ Tryna fuck with our คือมึงไม่รอดแน่